นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะล้วงทีละลูกแล้วก็เอาลงไปเหมือนเดิมเนาะนะครับ
ศูนย์ถึงเก้า
ครับ
อ่านะครับ ขอพรสิ่งนี้ที่ข้าพเจ้าได้มาที่นี่นะครับ ก็ขอให้เจ้าไข่ที่นี่นะขอให้ จับมือข้าพเจ้าให้เจอเลขเด็ด เจอเลขดังไม่ว่าพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันพุธหรือวันศุกร์
สุก สุข
อ๋อพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วยเนาะเผื่อใครจะเอาไปตำลาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ หรือว่าจะเป็นอ่าเลขไทยใหญ่นะครับ วันที่สองพฤษภาคมนี้ก็แล้วแต่นะ ขอให้ไอ้ไข่ช่วยดลจิตดลใจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จักสิมีตัวเลขหรือบ่มีเด้อนี่ก็ แอดเดินทางมาที่จังหวัดอุดรนะครับ เดินทางมาที่จังหวัดอุดรนี่ครับหลายๆท่านอาจจะรู้จักเนาะวัดป่าสว่างธรรมนะครับ ซึ่งเป็นวัดของ อ่าแม่นางนะครับ หรือว่าศิริพรอำไพพงษ์นะครับ นักร้องหมอลำชื่อดังนะครับ นี่ครับบริเวณวัดเพิ่นตอนเข้ามาตอนแรก แอดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะโอ้ผุ่นพญานาคทางเข้ามาน่ะพี่น้อง แอดนั่งอยู่ท้ายรถเนาะมันก็เลยถ่ายบ่ได้นะครับบ่บ่ได้อยู่ด้านหน้า บ่บ่ได้ถ่ายตอนเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะนี่ครับผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเด้อนี่วัด วัดป่าสว่างธรรมนะครับของ อ่า ศิริพรอำไพพงษ์แอดมินมาคำจักหน่อยเนาะครับปกติแล้ว อ่าศิริพรอำไพพงษ์นี่เพิ่นจะมาอยู่ที่วัดนี่ในช่วงกลางเว้นเนาะแต่มื้อนี้ เวลาที่ถ่ายทำอยู่นี่ สี่ห้าโมงแล้วนะครับสี่โมงกว่าสี่ห้าโมงแล้วเพิ่นก็น่าจะกลับไปบ้านเพิ่นแล้วเนาะปกติเพิ่นก็จะมาอยู่นี่เนาะ นี่ครับทำไมถึงสร้างตรงนี้ได้นะครับ ก็ นี่ครับบริเวณทางเข้ามาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพูนครับเห็นองค์พระอยู่ไกลๆพูนเนาะ พูนเนาะ องค์พระพูนเนาะ องค์พระที่เป็นพระยืนนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าแอดบ่ได้ถ่ายตั้งแต่เข้ามาเนาะเพราะว่า เราขี่รถมานะครับ นั่งรถมาก็เลยบ่ได้ถ่ายทางเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งสวยงามนะครับอยากให้พี่น้องมาเห็นเองนะครับ อยากให้พี่น้องมาเห็นโอ้โยนโยนเหรียญเข้านั่นเลยบ่
อะไรบอกอธิษฐานอะไร
เหรียญ
โอ้นี่
ขอให้ถูกหวยบอก
โยนเหรียญเสี่ยงทาย
ขอให้ถูกหวยบอก
โยนปุ๊บเข้าปั๊บเลยบ่ โอ้อ่ะลองดูคนสุรินทร์ อ่ะทีมงานเข้ามากันหลายคนเนาะ อ่ะถ้าเบิ่งเพิ่นโยนมันสิเข้าบ่
สาธุสาธุขอโยนสองเหรียญถ้าโยนเขาก็ถือว่า
อ่ะ ขอโยนสองเหรียญ
มีโชค มีลาภมีบุญวาสนาเอา
โยนแม่นไหมอ้าว
สาธุโอ้ยน่ะหล่นเลย
นาน ไม่แม่นไม่แม่น
เพิ่นให้โยนเหรียญหนึ่งเพิ่นให้เอาเหรียญหนึ่งเหรอ
ให้โยนเหรียญเดียว
<laughs>
ฮะ โยนเหรียญเดียวนะครับ
อ่ะ ปึ้งไม่เข้านะครับ
ขาครับผมเกือบเข่าครับ
อ่ะ อ่ะเหรียญที่สอง
ขออีกเหรียญหนึ่งสาธุ
ไม่แม่นอีกแล้วนะครับอ่ะ
บ่เข้าครับผมโยนบ่แม่นอีหลีเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวด้านด้านในบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดให้เขาอยู่บ่หรือว่าเพิ่นปิดแล้ว เปิดอยู่บ่
นะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปด้านในเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
เป็นวัดของพี่นางครับศิริพรอำไพพงษ์
นี่ครับ นี่ครับ องค์พญานาคนะครับ
ดังในโด่งดังในด้านเสียงเพลง
อ่าบริเวณวัดเนี่ย กว้างพอสมควรนะครับ จะมีสระน้ำนะครับ
สีดำ
ส่วน
เพลงอย่าง
อ่า ด้านในนะครับเดี๋ยว
ก็ได้
จะพาเข้าไปเบิ่งนะครับ
ปริญญาใจ
พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็
เดี๋ยวผมจะ
อาจจะไม่มีตัวเลขแนวทางให้นะครับ แต่ว่าถือว่าได้มาเที่ยวกับแอดมินนะครับแอดมินก็ ผ่านมานะครับทางนี้ก็ต้องแวะเนาะปกติแล้ว
ทีมงาน อะไรมาก
แม่นางศิริพรนี่ก็
เดี๋ยวขออนุญาตโยนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเด้อเป็นเหรียญเสียงไทายเด้อ
เคยมีตัวเลขอยู่ ตั้งแต่สมัย อ่าเมื่อสามปี ที่แล้วเนาะแอดมินก็เดินทางมานะครับ
เอา เข่าเลยครับบาดนี้
อ่าแม่นางศิริพรเนี่ย
แม่นอีหลี
เพิ่นก็มีตัวเลขโชคลาภให้อยู่แต่ว่ามื้อนี้
เข่า
มาเพิ่นกลับไปแล้วเนาะเพิ่นกลับบ้านไปแล้ว
ขอพรเพิ่นเพราะว่าให้เอฟซี
อ่ะเดี๋ยวจะพา
ทุกคนนะครับที่มาถ่ายทำ
ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมด้านในนะครับนี่พี่น้องโอ้สวยงาม
สิจับโชคจับลาภ จับบ่
นะครับ
เออเดี๋ยวสิพา
เนาะ
เอฟ ซี ไปจับโชคแล้วก็ล้วงไหหรือว่าล้วง
โอ้ อ๋อเดี๋ยว
นะครับเพื่อจะฝาก
เพราะว่าปกติ
เอฟ ซี
เรามีตัวเลขอยู่เนาะ
อ่าคนที่มากราบไหว้ขอพรอยู่นี่
อ่ะ
ครับ
อยู่ด้านล่างมันจะมีเป็นเสียงเซียมซี
อืม
เสียงเซียมซี
เป็นจับปิงปองหรือว่าจะมีของตะเคียน
อืม
อ่า
อืม
แล้วเพิ่นก็จะได้โชคแล้วก็กลับมาสร้าง
ครับ โอ
อ๋อ
เนี่ย
้
จังว่าเพิ่นได้
อะ
ได้
สร้างเนี่ย
ได้
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้เฮาสิให้ไผเป็นคนจับเอาระหว่าง
ได้โชค ให้ผู้ใดเป็นคนจับ
กับพวกพี่มาจากทางไกลบ่ส่วนมากจะทางไกล
มนทการ
ฮะ
คนทางไกล
ค่ะคนทางไกลนะคะ
ฮะ ๆครับคนทางไกลจับ
อ่ะให้คนทางไกลบ่
ค่ะ
นะครับ
นี่น้องเบล
ผมก็คิดฮอดแต่ว่าผมตอนสมัยผมเป็นวัย
น้องเบล
บู
รุ่น
ไม่แม่น
ก็เห็นนะ
ผมเป็นเด็ก
ฮะ
บูเป็นอาตานฟู
น้อย
โอ
นะครับ ก็คือ
้
เอาบาทเพิ่นเอาใต้บาท
ได้มา
อ้าวแม่นไหม
เพิ่นไปแสดงอยู่แถวสุรินทร์เลย
โอ้ ยบ่ถือกบ่เข้า
แสดงแถวแถวสุรินทร์นี่เพิ่นฮ้องเพลงโบรักสีดำยามใดนี่
บ่ แม่น
สิเต้นเหยียบตีนกันยามนั้นนะครับ
ตีกันบ่บัดนี้
มันจะตีกันนิดๆหน่อยๆความกระทบกระทั่งกันนะครับ
โอ้ อันนั้นเวลาเพิ่นไปแสดงเนาะ
โบรักสีดำ
ตอนนี้แม่นางก็น่าจะมีมีงานก็คงจะแสดงอยู่เนาะแต่ว่า
มื้อนี้ผมถามอ่าแม่ชีแล้วครับเพิ่นถามแม่ชีแล้วว่าแม่ชีเพิ่นบอกว่า
คงจะไม่เป็นวงนะครับก็มีงาน ที่ว่า รับเชิญอะไรส่วนมากก็น่าจะไปเนาะ
พี่นางนี่ ศิริพรอำไพพงษ์เพิ่นเขาไปบ้านผมตรงนี้
อ่านี่ครับเพิ่นสร้างวัดได้ใหญ่ดีครับอ่า
มา
ถามผู้อยู่ในพื้นที่บางหันเพิ่นบอกว่า
วิทย์นิดเดียวนะครับไป
อ่า
เราเข้าไป
เงินที่ได้มาสร้างได้มาจากคนที่มากราบไหว้แล้วก็มาขอโชคขอพรนะครับ
ตอนนี้อยู่หม่องใดเดี๋ยวผมสิ
แล้วก็มีโชคลาภนะครับเพิ่นมาซอยสร้างนะครับ มูลค่าน่าจะหลายล้านอยู่เนาะโอ้กุฏิพระจะอยู่ รอบๆบริเวณนะครับ ส่วน
อยู่จังหวัดใด
อ่าหมองนี้คือจุดที่ไฮไลท์ที่สุดนะครับ
อำเภอใด
ก็จะมี หลายๆอย่างเนาะแอดมินมาสามปีแล้วครับจำบ่ได้อ่าเพิ่งจะได้มาอีก อ่าเพิ่นก็สร้างเพิ่มขึ้นหลายอย่างเนาะโดยเฉพาะทางเข้ามาโอ้เสียดายบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปชม นำกันเนาะเดี๋ยววันนี้ใครจะจับปิงปองเพื่อได้ตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลนะครับก็ อาจจะ เพิ่นอาจจะให้โชคเนาะแต่ว่าเสียดายไม่ได้เจอกับอ่าแม่นางนะครับศิริพรอำไพพงษ์บ่ได้เจอเนาะแต่ว่าเฮาก็จะมาจับตัวเลขนะครับ
มีจับ
อ่า
ปิงปอง
จับปิงปอง
ลงปิงปองแล้วก็จะมี
โอ้ เดี๋ยวเฮาไปถามผู้เป็นไกด์นำทางมามื้อนี้เนาะอ่าเพิ่นเป็นคนพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นเบิ่ง
รับรอง แล้วก็
เป็นเป็นจังได
ตอนนี้เข้ามามันคำแล้วเนาะ
อ่ะ
มันคำ
มันคำบ่
อ่าฟังพี่ครับท่าน
ก็เลยเอ่อหลังจากที่คนมาขอแล้วเพิ่นก็จะไปจะมีจุดอ่าเสี่ยงโชคอยู่
อืม
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ค่ะ
ไป
เพราะว่ามันคำเฮามาคำแห้ง
แล้วก็
มามาคำเพิ่นเพิ่นกลับ
มันก็เลย
เพราะว่าตอนนี้
บ้านไปแล้ว
ครับ
พี่นางเพิ่นก็แม่นางสิริพรน่ะเพิ่นก็กลับแล้ว
อืม
ครับ
เพิ่นจะมาประมาณ สามสี่โมงเพราะว่าถามถามคุณแม่แม่ขาวเนาะแม่ชี
สามสี่โมงเช้า
อืม
จะฮอดประมาณห้าโมงสี่โมงกว่าๆคันบ่มีบ่มีสายบุญแล้วเพิ่นก็สิกลับ
อืม อืม อืมอันนี้เขามาคำพูดเนาะก็บ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยว
ครับ
ก็ได้พา เอฟ ซี มามากราบไหว้แม่แม่ขาวเพิ่นก็ว่าแม่ชีเพิ่นก็ว่าลงไปไหว้เลยเพิ่นก็บอกให้ลงมา
แม่น
อืม
อืม
เนี่ยจะเป็นจุดที่หลายๆคนมาขอโชคอยู่ด้านนั้นแต่ส่วนมากเพิ่นต้องเป็นคนทางไกลเด้อจ้ะ
ใช่นี่อ๋ออยู่ด้านด้านหน้า
อืม
อ๋อเป็นคนทางไกล
เพราะว่าจังแอดมินจังมนตการนี่ก็คือเป็นคนอำเภอพิบูลรักษ์เลย
พื้นที่
อ่าอยู่อยู่ไกล
มาดู
มาดูมาบ่อย
มาบ่อยค่ะมามามาดูจังบูแม่กายเพิ่นก็มาขออยู่นี่ล่ะช่วงที่
ครับ อืม
อืม
อ่าได้ได้เลขอันดังๆที่มันออก
ว่าเราก็ดู
ตัวใดก็หึ
ของแม่ก้ายเพิ่น
รอบๆข้างๆ
เพิ่นก็มาขอ
มาจุดนี่
กันนะครับ
นำเพิ่นก็ตรงกับความฝันนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็มาล่วงนี่อยู่นี่ล่ะค่ะ
รอบๆกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็น
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะให้
ครั้งแรก
ให้
พี่นิว
อืมเป็นคน
เออ เป็นคนจับเพราะว่ามาจากสุรินทร์นะครับ
เสี่ยงโชคมาจากมามาจากไกล
มาไกลเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
ครับผม อ่า
ทีมงานเราเป็นคนจับโชคให้เนาะ
โอ้นี่มีหลวงพ่อ มีทุกองค์เลยตัวนี่
อืม
ที่หลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังๆนี่
อืม
ก็ได้มากับพากันมาร่วมถวายแหละ
นี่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 ครับ เออถ้าอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะอยู่ที่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ
นี่ พ่อดังๆอยู่รวมกันอยู่
วัด
นี่นี่จุดจุด
นี่หมดเลยนะ
เอ่อ
ที่เพิ่นให้โชคแล้วก็ส่วนมากจะเป็นคนทาง
วัดป่าสว่างธรรมนะครับเป็นวัดที่แม่นางศิริพรอำไพพงษ์นะครับ
มีหลวงปู่โต ตัวนี้หลวงพ่อทวด
เป็นผู้ สร้างนะครับ
นะครับ
สร้างวัดแห่งนี้นะครับ
ตรงนี้หลวงปู่มันนะครับ
เพิ่นก็มีความเชื่อความศรัทธาเนาะ
ตรงนี้หลวงปู่
นี่ครับโอ้หลายอย่างเดี๋ยว
โอ้มีหลายๆหลวงปู่
พาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนนี่ครับ
หลวงปู่ทอง
ตักบาตรร้อยแปด
หลวงปู่สุข
อ่า
นะครับ
โอ้ด้านหลังเป็นสระน้ำเนาะ
นี่หลวงปู่
ขอพรไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็มีครับอ่าไอ้ไข่อยู่ที่วัด
พ่อพ่อเพิ่นมาอยู่นี่ครับผม
ป่าสว่างธรรมอ่าของแม่นางศิริพรนี่ก็มีคือกันเนาะโอ้นี่ครับไอ้ไข่ไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่เปิดโชคลาภเปิดดวงโชคลาภนะครับนี่ครับนี่อ่ะนี่ครับ <laughs> อ่าพอดีไม่ได้เจอตัวแต่เจอรูปภาพ <laughs> นะครับรูปภาพแม่นาง อ่านี่ครับ
หลวงปู่หลวงพ่อเกษม
อ่านี่แหละไม่ได้เจอตัวก็เห็นรูปก็ยังดี <laughs> อ่ะนี่ครับ ไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่
เพิ่นมาขอพรกัน
เออแม่นเพิ่นมาขอพรบ่
จ้ะ
อ่ะ
นี่ไงเรือตะเคียนน่ะ
เดี๋ยวพา อ๋อนี่เรือตะเคียนก็มีอ๋อ
แม่นี่คนส่วนมากตะกี้ตะกี้เพิ่นเขาเจ้า
อืม
จะมาลูบมาขออยู่นี่
อืมมาลูบกับเรือนี่
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็น
อ่ะ
ผู้ผู้โชคดีเพิ่นก็
ผู้โชคดีเพิ่นกะ
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
โอ้พี่น้องนี่เรือเนาะ
มีการล้วงไหไอ้ไข่ด้วยนี่
อ่ะ
นี่ไง
บูชา ขอพรเจ้าไข่นะครับขนมสองชิ้นแม่ชา
อ่ะ
อืม
วันนี้เราจะมาขอโชคนี่แหละ
ขอโชค
กับไอ้ไข่
กับไอ้ไข่เนาะ
ครับเดี๋ยวจะให้ใครคนใดคนหนึ่งล้วงไหแบบนี้
อ่ะ ต้องต้องเป็นคนเดินทางไกลถึงจะ
จับได้เลขขึ้นมาก็เป็นเลขอะไรก็จะเอา
ต้องมาจากทางไกล
เออต้องมาจากทางไกล
ตัวนั้น เพราะว่าเรามาจากทางไกล
น่าจะเป็นคุณประวัตินะ
อ่ะใครเอาจับเอาเอง
เป็นคนจับเนาะ
สละอีกแล้ว
อ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวถือกล้องให้ อ่ะ
เป็นผู้สละ
เอา
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุกันนะครับสาธุใครพิมพ์สาธุ
เพราะว่า คนที่มาทางไกลขอพรเพิ่นเพิ่นจะให้โชคค่ะ
โอ
อืม
อื้ มเอาวันนี้
เอาวันนี้
อธิษฐานก่อน
วันนี้อ่ะเราแบบแบบมาแบบ
ครับ
ง่ายๆเนาะมาหาพี่ไข่นะถือว่าเป็นที่ไข่ที่วัดของคุณ
ครับ พี่นาง
แม่
แม่นาง
สิริโพหรือพี่นางเนาะ
สิริพร
พี่นางสิริพรอำไพพงษ์นะครับ
ที่หลายๆคนนี่เนาะ นะครับโอ้สวยงามมากนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาขอ ล้วง ไห
อืม
เพื่อเป็น เลขมงคล ในวันนี้หรือ
อุ้ยเนี่ยผมเจอพี่นางแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะล้วงผมเจอพี่นางแล้วขอหวัด
รูปภาพ
สวัสดี
ดีเพิ่นก่อน
รูปภาพ
พี่นางก่อนเนาะ
สวัสดีพี่นางก่อน
สวัสดีพี่นางก่อนบ่โอ
สวัสดีครับพี่
เออผมเจอแล้ว
้นู่น
นางพี่
ผมเจอแล้ว
นู่นนู่นพี่
นางสวัสดีครับ
ผมเจอพี่นาง
นางอยู่ด้าน
สวัสดีครับ
แล้วเนี่ย
ในนะ
สวัสดี
เดี๋ยว
เห็น
พี่นาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแต่รูปครับ
เพิ่นยิ้มใส่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแต่รูปเพิ่นเพิ่นยืน
สวัสดี
เจอแล้วผม
อยู่พุ่นอยู่
พี่นางนะ
เจอแล้วโอเค
เออ
สวัสดีดีสวัสดีก่อน
อ่ะสวัสดีครับพี่นาง
เดี๋ยว
อ่า
ครับสวัสดีครับผม
นะอ่า เอา
มือนี้มาขอหลวงไข่เด้อ
เอา เอาโอเค
หลวงไข่อนุญาตเด้อ
อนุญาตเนาะพี่เนาะว่าได้ไว้นะเนาะ
ล้วงปิงปอง
หลวงปิงป้อง
เออเพิ่นเพิ่นบ่ปากหรอก
อ่า
กับกับไอ้ไข่
เพิ่นบ่ปาก
อนุญาตเพิ่นอนุญาต
เพิ่นอนุญาต
อนุญาตแล้ว
อนุญาตเด้อเด้อพี่นางเด้อ
อ่า
เพลงเพิ่นนี่ผมสอบอีหลี
อีหลี
โบลักสีดำ
อืม
โบลักสีดำ
เป็นทำไมถึงชอบนักชอบหนาหรือว่ามีอดีตรัก
ครับ ผมมีอดีตเวลาเพิ่นร้องเพลงโบลักสีดำขึ้นมาเท่าใดนี่
อืม
ผมไปตีกันนะฮาน
ตีกันหนาหาน
เออ
เพราะเพราะจะไม่ได้บอก
สมัยเป็นเด็กหน่อย
เออ
เรื่องซัวซ่าจะไปบอกให้เขาฟังเนี่ย
เออ เอาเอาเอา
อ้าวรวม
เอา
เอา
ไทยครับผม
ล้วง
มาล้วงนะในนี้จะมีปิงปองทั้งหมดอ่าน่าจะเป็นสิบใบนะ
มีไฟ
อ๋อ
สิบลูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะล้วงทีละลูกแล้วก็เอาลงไปเหมือนเดิมเนาะนะครับ
ศูนย์ถึงเก้า
ครับ
อ่านะครับขอพรสิ่งนี้ที่ข้าพเจ้าได้มาที่นี่นะครับก็ขอให้เจ้าไข่ที่นี่นะขอให้ จับมือข้าพเจ้าให้เจอเลขเด็ดเจอเลขดังไม่ว่าพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันพุธหรือวันศุกร์
สุก
สุข
อ๋อพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วยเนาะเผื่อใครจะเอาไปตำลาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าจะเป็นอ่าเลขไทยใหญ่นะครับวันที่สองพฤษภาคมนี้ก็แล้วแต่นะขอให้ไอ้ไข่ช่วยดลจิตดลใจให้แอดประวัติจับได้ตัวเด็ดๆตัวปังๆนะ
ครับผม
อ่ะโอเค
อ่ะสาธุสาธุ
นะ
สาธุสาธุ
ทุกๆคนสาธุสาธุอ่ะสาธุร่วมกันนะครับพี่ไข่เออพี่ไข่อ่ะสาธุด้วยกันนะครับอ่ะ
สา
โอ้ยเพิ่นใส่ท่องหลายผลนะพี่ไข่นี่
ฮะ
ก็เพิ่นให้โชค
โอ้เนาะ
คนมีโชคก็มาให้เพิ่น
มีโชคนะใส่ข้องหา
เอา มีโชคก็ให้ทองนะ
ครับ
มา
มาตัวแรก
ตัว
ได้ตัว
ครับผม
แรก
แรก
อันนี้เขาเรียกเลขอย่างเลข
เลข
เลขอะไร
เลขเก้าเลขหก
เลขเก้า
เลขเก้า
เลขเก้าอย่างนี้เก้านะครับเพราะว่า
เก้านะ
อ่าหันมาทาง
เก้าหรือหก
มีขีด
นี้ด้วยหันมาทางนี้ด้วย
นะเก้าเก้า
เก้าค่ะ
มองเลข
เก้าครับอันนี้เป็น
เก้า
เนอะเก้า
เก้า
เก้านะครับ
อ่ะ
ในขีดตรงนี้ต้องเป็นเก้าอ่าเก้า
เก้าเนาะนะ
เก้า
เก้า
ครับอ่ะ
ครับ
ครับผม
ตัวแรกคือเก้า
ครับ
อืม
ตัวที่สองเนี่ยแม่บอกว่าถ้าเป็นเฟสนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืม
อืม
พี่ไข่ผมว่าเล่นนะ
อ๋อ
พี่ไข่ครับ ขอจับปิงปองจักหน่อย
ไม่ใช่
ตัว
อ้าว
ลูกเดิมเหรอ
ที่สองตืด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 
อะไรอ่ะ
อ้าว
เลขเจ็ดไหมหรืออะไร
มันไม่ชัดนะ
เอามันเหมือนตัว
ชัดอยู่เพิ่นปิด
หมุนหมุนหมุน
เดิมอ่ะ
โอ้หกอัน
หก
หก
นี้หก
อันนี้ขีดอันนี้ขีดอยู่ท้าย
อันนี้หกนะ
อันนี้หก
อันนี้หกเนาะ
อ่าไม่ไม่
เก้าหก
อันนี้หก
เก้า
มีขีด
นะครับ
เก้าหก
หก
อ่ะ
เก้าหกแล้วนะ
ได้
ครับ
อืม
เก้า
เก้าหก
เก้าหก
หกแล้วนะ
ค่ะ
เอา
เราจะเอากี่ตัว
ตัวที่สาม
เอาสาม
สาม อืม
ตัวที่สามเลยนะพี่ไข่นะขอให้มันได้โชคจริงๆจังๆขอให้มันเข้าปังๆนะจะได้โด่งจะได้ดังคือเขา
จะได้กลับมาอีกเนาะ
ติดได้มือนี่ติด
อืมอ้าวติดมือขึ้นมาเลยบ่
อืมโอ้ติดมือ
ติดตัวนี้มา อ่ะได้
อ่ะเป็นเลขอะไรมาลุ้นกัน
อ่ะตัว
มาลุ้นกันนะ
อืม
โอม เพียง
อืม ปึ๊บ
ทืบทืบทึม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วห้า
ห้า
อ่าถูกใจกันไหมเอ
เก้า หก
่
เก้าหก
ย
ห้า
ห้า
อ่าเดี๋ยวจะขอจับสามลูกมาเรียงนะ
อ่ะเก้าหกห้าเอามาเรียง นี่
เอาเอา
เฮ้ย
เอามาเรียงก่อนเอามาเรียงให้
มาเรียงกัน
ตรง
สวยๆ
เมื่อกี้ลูกนี้เนาะ
กับน้องอีคิวผี
ครับผม
เนี่ย
ต้นโพเลยอ่ะ
เก้า
เก้า
หก
เก้าหกห้าพอดีเลยผีต้น
ห้าอ่ะ
ห้า
ไหนเลือกขึ้นมาที่ที่จับแล้วนะ
โพบอก
เก้าหกห้า
อ่า
อ่านี่เนาะ
ครับผม
จะเป็นอย่างนี้นะครับท่าน
จะได้
ครับผม
ผู้ชมท่านผู้ชมนะอ่ะ
อืม
อ่ะ
อ่ะนะครับอ่ะ
เดี๋ยวผมขอซูมนิดหนึ่ง
นี่
แบบนี้
นี่
เอา
ไป
หันมา
เก้า
ที่ไหนก็ไม่พ้น
หันหันมานิดหนึ่งหันมานิดหนึ่งหัน
ตัวซูม
ไป
มา
เก้าหกห้า
ที่ไหนก็ไม่พ้นอ่ะ
เดี๋ยวไปยืด
หันมานิดนิดหนึ่ง
แคปภาพไปด้วยนะครับ
อ่าเก่ามันหายเก่าหายหมุนให้
เก้า
เก้าหายบ่
ตรงตรง หมุนให้ตรงตรงบอกเก่าอยู่ทางหน้า
อันนี้เก้าหายติ
หมุนหนึ่งเก่ามันหาย
โอ้บ่แม่น
หมุนไม่อีกหมุน
เรียงดีๆ
หมุนไม่อีกเอาละอ่าโอ
อ่า
อ่ะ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 โหสึกว่าร้อนแล้วอ่ะ
เค
จับจับสองมือเลย
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
อากาศร้อน
อ่ะ
มันร้อนอบอ้าว
อ่ะ
อ่ะโอเค
อืม จังสี่เนาะ
เลขอะไรประกาศดังๆ
เลข ที่ท่านเห็นในปิงปองชัดเจนของวันนี้นะ
อืมอืม
ที่หน้าของพี่ไข่นี่นะ
ครับผม
นะครับของวัดของพี่นางศิริพรอำไพพงศ์นะครับอ่ะ
ครับครับ
เลขที่แอดประวัติจับได้ก็คือเลข เก้าหกห้า เก้าหกห้า นะครับอ่าเก้าหกห้า
เก้าหกห้า
นะครับ
อืม
ท่านผู้ชมนะครับ ก็ใครที่ชอบเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูกับ อ่า เลข เก้าหกห้า เพื่อเป็นแนวทางของวันศุกร์นี้และก็เป็นแนวทางของวันที่สอง
เพื่อเป็นโชคลาภ
อืม
พฤษภาคมเนาะนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
อืม
ปัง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 เนาะพี่ไข่เนาะ
ครับ
อ่ะ
สาธุ
สาธุจ้า
สาธุ
สาธ
สาธุอ่า
สาธุสาธ
ุนะครับ
ถามพี่นางเบื้องเก่าหกหาออกบ่
ุ อ่ะเก้าหกห้า
ไงพี่
พี่นาง
ถูกไหมพี่นางถามดูสิ
นางไว้จังได
เก้าเก้าหกหาออกบ่
<laughs> นี่นี่นี่ไม่ได้เจอ
มาอีหลีว่ะจันเพิ่นว่ามาอีหลีว่ะ
ไม่ได้เจอตัวจริงเจอแต่รูปอ่า
เอาพี่นางมั่นใจแล้วพี่นางบอกมาอีหลีมาอีหลีจังไอมันก็มาว่ะสันเอา
อ่า
มาตัวไหน
โต้ได
มาตัวนี้แหละเก้าหกห้า
เออ
เก้าหกห้านะครับอ่ะก็ขอให้มาขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนมีตังค์ใช้รวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกผู้ทุกคนสวัสดีครั
สา
ส
บ
ธุสาธุ
าธุสาธุสาธุ
สาธุ
บ๊าย
เอา
ครับ
บาย
ไปเดิน
บ๊ายบายครับผม
ชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะล่ำลากันไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับถ้าผู้ใดอยากเห็นอ่าบรรยากาศเองนะครับก็สามารถเดินทางมาได้เนาะวัดป่าสว่างธรรมนะครับ เป็นวัดที่อ่าแม่นางนะครับ หรือว่าพี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะครับ เป็นวัดที่เพิ่นได้สร้างขึ้นนะครับก็อยากมาเที่ยวนะครับ หรือว่าอยากมากราบไหว้ขอโชคขอพรนะครับอ่าต่างๆมาได้เนาะนี่บริเวณวัดกว้างขวาง แต่ว่ามื้อนี้แอดมินมาค่ำจักหน่อยนะครับก็เลย เอ่อบ่ได้บ่ได้พบเจอตัวของแม่นางศิริพรนะครับบ่ได้เจอนะครับนี่โดยเฉพาะด้านประตูด้านที่เข้ามานะครับ องค์พญานาคนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมันทายไก่พี่น้องอ่าตอนทางเข้ามานี่ระยะทางประมาณเกือบหนึ่งกิโลนะครับ จะเป็นพญานาคสวยงามมากนะครับอ่ะผู้ใดอยากมาก็เดินทางมาได้อยู่ที่อำเภอพิบูลรักษ์นะครับอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น